สวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่ในงานไหว้ครู ฤาษีกุ้ง
เจ้า
ปัญจวัคคีย์เศรษฐี
เกินไปเที่ยวอยู่
นาคาเจริญทรัพย์นะครับ
ยอดเขา
คลิปนี้อยู่ในขณะบวงสรวง
สู่ เมียน
ด้วยภาษาธรรมอีสานนะครับ
ไกลลานก็ให้มา เสียเมื่อนี้ละวันนี้ เจ้า เกินไป เที่ยว อยู่น้ำพญานาคเกียรติเสียน ก็ให้มา เสียเมื่อนี้ละวันนี้ ว่ามนเดอ ซื่นยื
เชิญเด้อคุณครูบาอาจารย์
น
คุณเอาแม่นแม่นฟ้าทั้งสองเต่าล่าซานิเคเลศเจ้าเกตเจ้าเส้นเข้าสู่สมง กับทั้งอมฤตองค์ของเกตพญาอินทร์เด้อทั้งอริราชา
เจ้า
ง
ไปเที่ยวอยู่
เจ้ามาที่ ขันแม่นมีผู้เลท้ายสามตัวตรงให้ลงบอกเด้อบ่ได้
เจ้าเกิดไปนมัสการพระเจ้า ก็ให้มา เสียเมื่อนี้ละวันนี้ เจ้าเกิดไปเที่ยว อยู่ดอกเขากี่เรียกก็ให้มาเสียเมื่อนี้ละวันนี้ เจ้าเกิดไปเที่ยว อยู่น้ำปลาสีกูเขา ก็ให้มาเสียเมื่อนี้ละวันนี้ ว่าซึ้นเยอะมอนเดือ
ถ้าได้ยินแคนได้ยินดังได้ยินเสียงให้ยินเอาน้ำอมฤตศักดิ์สิทธิ์ให้ลงมาเด้อบ่ได้ ทั้งคู่สักเสกเลขยันต์ คู่หวานคู่ยาคู่ตำรับคู่ตำรา
เจ้า
ฮอดปีฮอดเดือนแล้วเด้
เกินไปเที่ยวอยู่น้ำพุงตอนเต้าหินภู
อ อยู่ใส่กายมาเด้อบ่ได้
ก็ให้มาเสียเมื่อนี้ละวันนี้ นะว่าเสินเยอะมอนเดือ
หมดเด้อ
ว่าสนเยอะปะเป็นสนุกโคโกเอ้ยแสนคะเนงมาดังลมปะตองสูนเข่าละหัวใจ สูนเจ้ามาเทียมเข่ากายสูนเข่าละตั้งหาสูนเจ้ามาเทียมเกษาเทียมธาตุละทั้งสี่ให้ตนกูเดียวมีฤทธิ์สนขนาดเมื่อเสียงตากูฟ้าเสียงอาทิตย์ก็มอดาบตามกูนี้แม่นตามมาเป็นสนุกเจ้า เมื่อกูอาปากเว้าถอนนี้อ่อนไว้วันคนอยู่ใต้ลมฟ้าก็มาไหวกูละสู่คน นะเมื่อกูเห็นหน้ามือเมืองบนพญาพุ่มก็กลมกราบตามกูนี้ หากแม้นปางพญาปางทิศเย็นสันฟ้าไก่เต่าลงมาขาบต้นกัวพระยอดพิษณุตนลำเลิศประเสริฐกว่าโลกโลกา เจ้าไฟฟ้าเทวดาจังค่ายจึงความเข้ามากราบไหว้ ตนโกละสู่ของเงิน น้ำแก้วแหวนเงินทองมาตนกูคารานเนี่ย นะให้ตนกูดีด้วย พระพิษณุโภ อาจารย์จอ เนี่ย นะฟ้าเสือเยอะบนเดือ
ลุกเด้อมาหอดเป่าหอดพรเด้อ
โอ้
มาแล้วมาเอา
ย
มา
นะ
เป่าเด้อผู้ขา
ปูมาเสียงให้แล้วปูมาเสียงให้แล้ว
ทั้งขันเป่าผู้ค่าย
เออพระพิษณุ
ทั้งไฟทั้งถูกเทียนให้มันเด้อ
โภอาจารย์จอให้ผู้ข้าทั้งหลายให้ได้ปาดพระโมคคัลลา
เทียนเด้อวันนี้ จงเสร็จไปแล้วเจริญสุขข้าว
ทั้งภาษาริบุตรทั้งพระอุปคุตตนบริสุทธิ์ด้วยฤทธิ์เป็นเขาให้ตนกูดีตามต่อ เขาองค์พระเจ้าเมตตา เข้าสู่ เมืองนิพพานองสิทธิการสว่าง สว่างหู เย็นก็ขาดเนิน
สาธุ ให้ผู้ขาทำคือสิบกาเกิดเร็วว่าจุดเด้อ ผู้ยังไม่ถูกว่าทางว่าผู้ขา อาจารย์เขียนใส่ตัวคน ตามอมฤต
ขอบคุณครับ
จะไปคิดให้น้ำไล่ไหลบนย่าย เทวดาอยู่บ่ได้แต่ลงมาแล้วต้องเข่าตาที่เป็นเขาหา รับตาเด้อ สาธุสาธุโอกาสาโอกาสาข้าพเจ้าเจ้าขออัญเชิญคุณพระพุทธเจ้าจงมาปกเกล้ากระหม่อมจงตัวในตนโต
ถ่ายวิดีโอของพระ
ครับ
ผู้ข้าในเวลาวันนี้ติปิโสภะคะวา มือของผู้ข้าทั้งสิบนิ้วขอถวายทั้งบุญเกียรติทองจังนาทั้งสองจะถวาย
ครับอาจารย์ก็
โอเคครับ
ทั้งดอกมะลาของบูชาคุณพระพุทธเจ้า
ทำพิธีต้นครูบายสีต้นผ้าแดง
ผู้เป็นเจ้าทุกสถานกับทั้งคุณครูบาอาจารย์ของผู้ข้าทั้งคุณอารักขาเทวดาทั้งสิบสองราศีทั้งคุณพระมหาตุลีทั้งคุณพระพุทธเจ้าที่
เป็นหลวงปู่สวงบางเกียรเสลียนเครื่องปูนนะครับ ครูบาอาจารย์ก็มาปลุกเสกทำพิธี รดน้ำมนต์ให้นะครับก็ประพรม โชคลาภมงคลร่ำร่ำรวยรวยนะครับ
ทั้งคุณอากาศธรณีจงเสด็จมาเป็นสักขีพยานที่ผู้ข้าทั้งหลายจะทำตามมงคล
ก็จะมีเล่าไหไก่ตัวหัวหมูสุกรนะ มามาถวายปู่
อย่าได้มีมันมาผจญกับหมู่ผู้ข้าอีกแล้ว
นะครับก็ ขอให้เฮงขอให้รวยนะครับ สายเฮงสายมูสายปังอย่าลืมนะครับ
จงอายุให้พรให้ข้าบัดเดี๋ยวนี้เถ
ใครที่รับชมผ่าน YouTube ก็ขอให้เฮงเฮงปังปังรวยรวยิเด้อ
ด บัดเดี๋ยวนี้เถิ
สาธุสาธุสาธ
ดบัดเดี๋ยว
ุ
นี้เถิ
พูนนั่งล้างคุณกู ก็เอาไป
ด
เออปูเสกให้แล้วเด้อปูเสก
ป้าลงไป
ขออาราธนาคุณพระพุทธ
แล้ว
เอา
คุณธรรมพระสงฆ์จิตวา
เสกแล้วเสกให้แล้วรวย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 
ผู้ข้าขออาราธนาพระธรรมาคุณังสังฆังวันเตตวาผู้ข้าขออาราธนาพระสังฆาคุณังอิทังโหติตาอาจารย์คุณพระครูบาชาผู้อาจารย์คุณพระฤาษีนารอดคุณพระฤาษีนาไลคุณพระฤาษีตะมัวคุณพระฤาษีตะไวคุณพระฤาษีปริยโก
รวยกว่าเก่ารวยกว่าเก่า สาธุสาธุ
คุณพระฤาษีพรหมศรีหาคุณพระฤาษีสมุวกาบัดเดี๋ยวนี้เถิดบัดเดี๋ยวนี้เถิ
ภาพที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับเป็นลูกศิษย์ลูกหาที่มาร่วม้งานไหว้ครูปู่ฤาษี
ดบัดเดี๋ยวนี เถิ ดวันทิตวาสุขตังนาตังพุทธัญจาธัมมัญจาสังฆัญจาสาธุกังนะโม
กุ้งนะครับ เสียงที่ได้ยินอยู่นะครับเป็นเสียงของ
พุทธายะทิปมันตานังตวังคามิยตาปรังปัจจาครามิชาตานะโมพุทธายะวันทตินมัสสิตวาสีสิติโลกนาตังอนุตตรังสิตปัตตรังสัตตา
ฤาษีคัมภีร์นะครับ นี่ผมมาเจอเอฟ ซีทางช่องนะครับ นี่นะครับ
หางวันตามิตังสิติเวสวันติตวาจริยาปาทัง อาจารยครูบาทังอาคัจฉามิสัพพะกัมมาปสิทธิเม
นี่นะครับ ก็
สัพพะอันตรายังวินาสติสัพพะสิทธิพระ
ฤาษีที่เป็นเพื่อนก็มาร่วมงานอย่างคับคั่งเลยนะครับตามที่เห็นนี่นะครับ
วันตุโก โน ขอเรียนท่านเจ้าเชิญเชิญเจ้าภาพและท่านผู้กำกับจุดธูปคนละห้าดอกเพื่อจะได้ถวายเครื่องเกียบูชาสืบต่อไป
ครับ
จุดธูป จุดให้มาเพิ่นนางวาอยู่นี่รถเอาเพิ่นมานางวาอยู่นี่แดด จุดให้เพิ่นนะเพิ่นมานางวาอยู่ห่มควันก็ได้ว่าโดนอยู่เด้ ว่าสามสิบที่ดีบอกเลขรถบ่ยานดอก ยันแต่ว่าบอกเลย เอาไปไง ทุกวันนี้เทวดากับหูจักตัวดิ ตัวคนรอเคแล บอกว่าถือก็จะสิบอกหาซะแต่ที่หยัง บอกตัวแม่นน่ะนะ ข่อยบ่แม่นลบแต่คนจะมีลบมันน้ำมูผีบ่ได้ข่อย ไปเอาเลขบ้านหนึ่งเนาะ ผีเสียงคน ยกเพิ่มบ้านฝางบ้านโน้นคลอง ผีเสียงคนไม่ใช่นั่นไม่ใช่นั่นเสียไปสี่มือ คนนำหาก็บ่เห็น มันจะเห็นไปนั่งอยู่คนนั่งอยู่ทั้งพ้นขอดปอดอยู่ ไปถามบางทีว่าอะไรโอ้ยมันมีแต่หมู่บ้านตัวอยู่นี่ปนาละว่าเจ้าบ่หิวที่บ่มีผู้หาเขาหาน้ำมาสู้กับเจ้าข่อยกินอยู่พะนะ ที่บ้านย่านไหลมาเอาข่อยไปนั่งเลขมาใหญ่ ไปกับไปนั่งกับหลวงพ่อเนี่ยนะหลวงพ่อพระครูอิสระเขาหายตัวแล้วหลวงพ่อก็ได้ หายตัวไปนั่งน้ำกัน ถามไปถามมารู้จักเลขไหมว่าอะไรคือเลขพะนะ มันจะหวยเดี๋ยวโอ้หวยเหรอพะนะ รู้จักเลขเลยรู้จักทั้งหวยผีก็ได้หวยเหรอพะนะรู้จักหวยจะออกไหมวะรู้พะนะออกตัวไหนวะ แปดสองพะนะ โอ้ยว่ามันผีเก่งกับซื้อบ่แต่ว่าหลายบาทสมัยทักษิณเป็นนายก ซื้อหัวนั่นหัวนี่นอนนี่แหละเพิ่นว่าเศร้ามาวุ่นวายสายมาตึงเต้นเย็นมาหน้าเศร้า นั่นละทีเลขเด้อ รอเลขสองเท่าไรยังคิดว่ากูจะไปใส่เงินจังไดเนาะว่านี่มันสิถือหลายแท้ เลขออกแล้วออกสิบหกเนาะ โอ้ยจะเป็นผีนี่มาปวงแต่เขาว่า มาได้แปดสองสิบหกเท่านั้น อ่ะพักเลยพักเลยผีบอกเลข แปดสองแต่ว่าออกสิบหกเนาะ อ้าวพนมมือขึ้นว่าตามเด้อบัดนี้ถวายของน้ำกันสาธุสาธุ ครูอาจริยะคุณนาง
ครูอาจาริยคุณนาง
กลางวันทามี
อหังวันทามิ
มือนี้
มือนี้
เป็นมือสันวันดี
เป็นมือสันวันดี
อันประเสริฐ
อันประเสริฐ
ล้ำเลิศแล้ว
ล้ำเลิศแล้ว
ยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลาย
ยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลาย
บัดนี้
บัดนี้
ฝูงข้าทั้งหลาย
ฝูงข้าทั้งหลาย
จะได้ถวาย
จะได้ถวาย
โภชนาอาหาร
โภชนาอาหาร
ข้าวน้ำสุรา
ข้าวน้ำสุรา
มาผู้บุรี
หมากผู้บุรี
หัวหมูบายสี
หัวหมูบ่ายสี
ไก่ต้มเป็ดต้ม
ไก่ต้มเป็ดต้ม
กุ้งปลาปลายำ
กรุงพาปลายำ
ของข้าวของหวาน
ของข้าวของหวาน
ผลไม้ห้าอย่าง
ผลไม้ห้าอย่าง
ขอคุณครูบาอาจารย์
ขอคุณครูบาอาจารย์
ทุกทุกพระองค์
ทุกๆพระองค์
ทั้งคู่เข้าคู่ปลาย
ทั้งคู่เท่าคู่ปลาย
คู่ตายคู่ยั่ง
คู่ตายคู่ยั่ง
คู่พักรักจำ
คู่พักลักจำ
คู่ตำรับคู่ตำรา
คู่ตำรับคู่ตำล่า
สามสิบพอคู่มากกว่าหนา
สามสิบพอคู่มาก่อนหนา
ห้าสิบพอคู่มานำหลัง
ห้าสิบพอคู่มานำหลัง
ทั้งคู่สักเสกเลขยัน
ทั้งผู้ศักดิ์เสกเหล็กยัน
คู่มหาเสน่ห์
ผู้มหาเสน่ห์
คู่แก้คู่ถอน
ผู้เตผู้แก้ผู้ถอน
คู่หมอยา
ผู้หมอยา
คู่โหราศาสตร์
ผู้โหราศาสตร์
คู่มหาลาภไทยเศรษฐ
ผู้มีหาลาภไทยเศรษฐี
ที่ผู้ขา
ที่ผู้ขา
ได้สืบเลียน
ได้สืบเลี่ยน
มายังนำไล่ปลายลิ้น
มายังนำไล่ไปลิ้น
ของคุณครูบาอาจารย์
ของคุณครูบาอาจารย์
บัดนี้
บัดนี้
ได้ถึงการถึงเวลา
ได้ถึงการถึงเวลา
ที่ผู้ขา
ที่ผู้ขา
จะได้ถวายเครื่องบูชาพ่อคู่
ได้ถวายเครื่องบูชาพ่อคู่
ขอให้พระพิษณุครูบาอาจารย์เจ้า
ขอให้พระวิษณุครูบาอาจารย์เจ้า
แมนว่าจึงอยู่แห่งหนตำบลใด
แม้นว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใด
ตะวันตกตะวันออก
ตะวันตกตะวันออก
ขอกใต้โลหนเหนือ
ขอบใต้และหนเหนือ
หรือว่าสิงสถิต
หรือว่าสิงสถิต
อยู่วิมานแก้ว
อยู่วิมานแก้ว
วิมานคำ
วิมานคำ
สว่างสะสวงสวรรค์
สวงสวรรค์
สันใดสันหนึ่งก็ดี
สันใดสันหนึ่งก็ดี
หากแม่นว่า
หากแม่นว่า
ครูบาอาจารย์
ผู้บาอาจารย์
ได้ยินเสียงผู้ขาทั้งหลาย
ได้ยินเสียงผู้ขาทั้งหลาย
เป้าห้องแล้ว
เป่าห้องแล้ว
ให้รีบเสด็จ
ให้หีบเสด็จ
ลงมาจากวิมานแก้ววิมานคำ
ลงจากมา วิมานเกี่ยววิมานคำ
มาสู่ยังมณฑลพิธี
มาสู่ยังมณฑลพิธี
ของผู้ขา
ของผู้ขา
แม่นว่าได้รับเครื่อง
แม่นว่าได้รับเครื่อง
บูชาเหล่านี้แล้ว
บูชาเหล่านี้แล้ว
ขอคุณพระพิษณุ
ขอคุณพระพิษณุ
จงหักสมหักษา
จงหักสมหักษา
ยังตนโตผู้ขา
ยังตนโตผู้ขา
ซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหา
ซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหา
และตลอดไปฮอดไปถึง
และตลอดไปฮอดไปถึง
รักสมรักษา
รักสมรักษา
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
บุตรธิดาและเมียมิง
บุตรธิดาและเมียมิง
อย่าให้มีสิ่งอันตราย
อย่าให้มีสิ่งอันตราย
กำกายใด
กำกายได้
ความทุกข์ให้สิ่งใดอย่าให้มี
ความทุกข์ให้สิ่งใดอย่าให้มี
ขอให้ได้เป็นเศรษฐี
ขอให้ได้เป็นเศรษฐี
ผู้ห่างผู้มีอันมาก
ผู้ห่างผู้มีอันมาก
ขอให้เงินคำไหลหลาก
ขอให้เงินคำไหลหลาก
ลังมาโฮมบ่ขาดสาย
ลังมาโฮมบ่ขาดสาย
ทั้งสร้างมาหัวคุ้ย
ทั้งสร้างมางัวควาย
ให้มีหลายพ่อพันแม
ให้มี่หลายพ่อพันแม่
บุคละมันผู้ใด
บุคละมันผู้ใด
สิเข้ามาผาแพ้
สิเข้ามาผาดแพ้
ขอพระพิษณุครูบาอาจารย์
ขอพระพิษณุคู่บาอาจารย์
จงบันดลบันดาล
จงบันดลบันดาล
ให้มันผู้นั้น
ให้มั่นผู้นั้น
มีอันเป็นไป
มีอันเป็นไป
ต่างต่างนานา
ต่างต่างหน้าหน้า
อย่ามากำกาย
อย่ามากำกาย
ตนโตผู้ขา
ตนโตผู้ขา
และครอบครัว
และครอบครัว
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
ลูกศิษย์ลูกหา
ลูกศิษย์ลูกหา
ของผู้ขานั้นเถ
ขอิงผู้ขานั้นเถิด
ด สาธ
สาธุ
ุ สาธุ
สาธุ
อนุโมทา
อนุโมทาม
มิ
ิ
เอาปักเกียงบูชา ถวาย มีหัวหมูยังเนี่ยหัวหมูมันบูดแล้วตีต้องมาเข้า ระวังเจ็บท้องเด้อหลวงปู่เอ้ย ซื้อยาทาของเขานะบ่ล่ะ หัวหมูสับหล่น เปรี้ยวอย่างเดียวเลย <laughs> อ่าฮะ อ่า มา อ่า มีนางล่ำบ่เนี่ย จักคณะ โอ้เอาว่าก่อนเป็นจังไหนเพิ่นล่ำ ไม่ใช่เพิ่นล่ำก่อน จังไหนเพิ่นว่า เอาจังไหนเจ้าภาพ เออเอาเปิดธรณีว่าแต่งเอาตัว เปิดแบบไหนเปิดธรณีบ่กด
ขอบคุณเครื่องเสียงชัดเจนจากช่อฟ้ามิวสิกนะครับผมอ่าขอเสียงอีกนิดนึง สวยงามมากช่างภาพถ่ายไว้เรื่อยๆนะครับถ่ายรูปไว้เรื่อยๆ ถวายท่าลำปู่ฤาษีนะครับ ขอบคุณทีมงานช่างภาพนะครับจากไทยรัฐทีวีนะครับจากป่าเทพด้วยนะครับ ยูทูบเบอร์ นาชีน้อยนาชีน้อยลูกเอออ่ะ หน้าเวทีเลย หันหน้าให้ปู่ดู นี่นี่นี่ปู่ปู่มองดูอยู่ เออ สวยงามมากลูกสวยงามมาก เป็นท่ารำที่อ่อนช้อยนะครับผม แม่สินจากนาจินีน้อยจากคำชะโนดลำถวายปู่ย่า สาธุ โอ้โห สวยงามครับ นะพบกับนางรำอีกท่านหนึ่งน้องปีใหม่พีรดาเจริญพรนะมา